จากเกือบ30ลูกนะเนี่ย <laughs> เหลือ4ลูกอ่ะอี2แม่นั่นน่ะโอ้โห ไม่รู้มันทำอะไรของมันแม่ใหม่อากงบอกว่าแม่ใหม่ ออกลูกออกไข่ครั้งแรก เห็นไหมจำได้ไหมที่เราเอาไว้ข้างบนเนี้ย19ลูกอ่ะหายหมดเลยนะ แล้วก็ในหลุมดินอีก 6-7 ลูกก็หมด เบ็ดเสร็จเหลือแค่4ลูกนี่แหละนะครับ ส่วนอีแม่อีกแม่หนึ่งเพราะว่า เล้านี้มันมี3แม่ใช่ไหมเมื่อกี้ผลงานของ2แม่ ทีนี้อีแม่อีกตัวหนึ่งเนี่ย ยังอยู่ครบ ยังไม่มีการกินการอะไรเราไม่ไปยุ่งกับมันเลยเนี่ย11ฟอง11ฟองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> มันจะเหลือรอดสักเท่าไหร่มันจะเหลือรอดสักเท่าไหร่ นี่ก็ เมื่อกี้พากงมาแต่ไม่ได้ถ่ายนะ อากงขึ้นมา บ้านสวนครั้งแรกในรอบเดือนครึ่งหลังจากผ่าตาวันที่8กันยาเนาะ จนวันนี้23ตุลาเนี่ยพาแกขึ้นมาแล้วก็รีบพาแกลงไปเพราะว่า ลมมันแรง ลมมันแรงมันจะโกกตาไหนจะฝุ่นไหนจะลมไหนจะแดดใช่ไหมก็เลย ให้ขึ้นมาดูพอให้หายคิดถึงไอ้ก็ดื้อดื้อแล้วก็ เรียกว่าก็มี <laughs> ประชันคารมกันนิดนึงอ่ะ ก็นะเข้าใจอยู่ว่าคิดถึงไก่อ่ะแต่ว่ามันตาไงตามัน รับทั้งแสงทั้งฝุ่นทั้งลมอ่ะลมมันแรงอ่ะมันเริ่มหนาวแล้วนะ ที่บ้านเพื่อนๆหนาวกันหรือยังก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะ นี่อันนี้เพิ่งหั่นมาสองกระบะสองกระบะนะก็จะมีพวก ผักกาดขาว แล้วก็มีกะหล่ำปีมีคะน้าก็หั่นรวมๆลงมา แล้วก็ดอกที่2เนี่ยก็จะเป็นอาหารไก่ผสมข้าวปลาย นี่เห็นไหม ก็จัดให้เรียบร้อย ไม่ค่อย work แน่ รู้ไหมว่ากูหั่นยาก <laughs> โอ้ยมึงเนี่ย กินอย่างกับราชาเลยมีคนเสิร์ฟทุกวันตรงเวลาเสิร์ฟตรงเวลาเสิร์ฟ ป่านนั้นยังกินแบบว่า ไม่ได้แบบสนอกสนใจสงสารเลย ว่าเขาหายากซื้อด้วยนะเนี่ยแล้วต้องหั่นให้มึงอีกเนี่ย อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องกันเด้อ เดี๋ยวบ้องหูเด้อ ขอร้อง อย่าไปยุ่งไข่เขา มึงเนี่ย ดูรอบเนี้ยไอ้ชุดนั้นจะเหลือกี่ฟองอ่ะ11ฟองนั่นน่ะ